คอทุเรียนต้องห้ามพลาด สาลิกา ราชาทุเรียนบ้านเบอร์หนึ่งของภาคใต้ ถ้ามาพังงาแล้วไม่ได้กินทุเรียนสากา เหมือนมาไม่ถึงพังงา เป็นคำกล่าวของบรรดานักกินผู้ชื่นชอบในทุเรียนหลายๆคน ที่กล่าวยกย่องชื่นชมต่อทุเรียนสาลิกา ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งของดีเลื่องชื่อของจังหวัดพังงาค่ะ ทุเรียนสาลิกาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเรียนสากา ได้ชื่อว่าเป็นราชาของทุเรียนบ้านเบอร์หนึ่งของภาคใต้ เป็นทุเรียนที่หลายคนต่างรอคอยที่จะลิ้มรสชาติในทุกๆปีค่ะ ทุเรียนสาลิกามีแหล่งกำเนิดอยู่ในพื้นที่อำเภอกะปงของจังหวัดพังงา เป็นทุเรียนที่มีรสชาติหวานมัน และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ทุเรียนสาลิกามีลักษณะผลค่อนข้างกลม เปลือกผลบาง หนามสั้นและค่อนข้างถี่ ผลดิบเปลือกจะมีสีเขียวเข้ม เมื่อผลแก่สีจะอ่อนลงเล็กน้อย และมีสีน้ำตาลอ่อนบริเวณร่องพูค่ะ เมล็ดภายในส่วนใหญ่จะลีบ ขนาดเล็กเกือบทั้งหมด มีน้ำหนักต่อผลโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสองจุดห้า กิโลกรัมค่ะที่สำคัญคือทุเรียนสาลิกา มีรสชาติอร่อยหวานมัน มีความหวานมากกว่าทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองอื่นๆ เนื้อทุเรียนมีสีเหลือง เนื้อหนาละเอียด ไม่มีเส้นใย เนื้อแน่น ไม่เละ และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แต่ไม่ฉุนค่ะ สำหรับทุเรียนสาลิกาของแท้ต้นตำรับของอำเภอกะปง จะมีลักษณะเด่นคือ บริเวณตรงกลางแกนเปลือกทุเรียนจะมีสีสนิมแดงทุกผล ซึ่งแตกต่างจากทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองอื่นๆ สมกับที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชาทุเรียนบ้าน หากใครซื้อทุเรียนสาลิกาไปปอกเนื้อกินที่บ้าน ถ้าเจอรอยสนิมสีแดงที่แกนผล ก็มั่นใจได้เลยว่าได้กินทุเรียนสาลิกาของแท้จากอำเภอกะปงอย่างแน่นอนค่ะ ทุกๆปีในช่วงปลายเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม เป็นช่วงเวลาที่ทุเรียนสาลิกาออกสู่ท้องตลาด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้พบว่าหลายๆสวนได้นำทุเรียนสาลิกาออกจำหน่ายสู่ท้องตลาด วางขายตามแผงผลไม้ริมถนนในพื้นที่อำเภอกะปงและใกล้เคียง โดยราคาทุเรียนสาลิกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทค่ะ นายนิรันดร์หอมทอง เจ้าของแผงผลไม้ไร่สุขนิรันดร์ บริเวณริมถนนหน้าสำนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลเหมาะกล่าวว่า
ขณะนี้เข้าสู่ฤดูทุเรียนสาลิกา ราชาทุเรียนบ้านเบอร์หนึ่งของภาคใต้
การันตีด้วยเครื่องหมาย จี ไอ จากกระทรวงพาณิชย์ ทางไร่สุขนิรันดร์ได้รวมทุเรียนสาลิกาของเกษตรกรในพื้นที่มาวางขายทั้งแบบหน้าร้านและแบบออนไลน์ โดยมีการคัดคุณภาพตัดทุเรียนสาลิกาที่แก่จัดในสวนมาส่งถึงมือลูกค้า ซึ่งพบว่ามียอดขายดีมาก โดยเฉพาะการสั่งซื้อผ่านช่องทางเพจและทางโทรศัพท์ค่ะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพังงาได้จัดโปรโมชั่นพิเศษเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว ชม ชิม ช็อป ถึงในสวนของเกษตรกร โดยนายอุทิศลิ่มสกุล ผู้อำนวยการททท.พังงา เปิดเผยว่า ททท.พังงา ได้จัดงานเปิดฤดูการท่องเที่ยวสวนผลไม้จังหวัดพังงา ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แคมเปญกินทุเรียนต้องสาลิกาพังงา ให้กับสวนผลไม้ ยี่สิบหก สวนที่พร้อมรองรับการท่องเที่ยว สร้างการรับรู้และส่งเสริมการขายกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่ในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมค่ะ งานนี้บรรดาทุเรียน lover ทั้งหลายที่มีโอกาสล่องใต้ไปพังงาในช่วงเวลาดังกล่าวไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ
ก็ปีนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลของทุเรียนสาลิกาแล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวนสำหรับแฟนพันธุ์แท้ทุเรียนสาลิกานะครับ ก็ให้มาชิมทุเรียนในพื้นที่นะครับ เพราะว่าถ้าเรามาชิมในพื้นที่เนี่ยเราจะได้สัมผัสถึงรสชาติที่ที่แท้จริงเราได้ได้ ได้เลือกเนื้อที่เราอยากจะทานได้นะครับ มาที่ร้านเนี่ยผมก็จะแกะให้เลยให้ลูกค้าแบบชอบเนื้อแบบไหนชอบแบบไม่เละมากนิ่มสุกนิ่มพอดีทานนะครับ แล้วก็เราจะได้เนื้อแบบที่เราตั้งใจอยากจะทาน แล้วก็มาชมบรรยากาศ ในของอำเภอกระโปงด้วยครับ ได้ได้เจอรสชาติที่แท้จริงครับถ้าทุเรียนที่มีได้รับตรา จี ไอ นะครับ ตราสัญลักษณ์ จี ไอ ก็ต้องอยู่ที่ของอำเภอกระโปงนะครับ ตราสัญลักษณ์ จี ไอ เนี่ยคือ เป็นตราที่ยืนยันว่าทุเรียนที่ปลูกในอำเภอกระโปงเนี่ยเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดนะครับ